ดิฉันชื่อประภาพรแซ่ฉัวค่ะ อยู่ฮ่องกงมา สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ การที่เราได้มานั่งสมาธิทำให้จิตใจเราสบายค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนเอ่อตัวดิฉันก็เป็นคนอารมณ์ร้อนมากเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ได้มานั่งสมาธิแล้วทำให้จิตใจสงบลง แล้วทำอะไรก็รู้จักว่าจะคิดก่อนที่จะทำค่ะ แล้วก็ทำให้ทุกๆคนในบ้านก็มีความสุขค่ะ ก็ บางครั้งก็ มีอะไรที่ไม่ดีก็เอามานั่งสมาธิค่ะ แล้วก็ ทำให้ทุกคนที่บ้านได้เบิกบานค่ะ หลานๆสองคนก็ชอบที่จะมาวัดนั่งสมาธิกันค่ะ อยากจะชวนทุกท่านมานั่งสมาธิในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ ในวันคุ้มครองโลกค่ะ และขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ